สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำเดชาน้อย มื้อนี้พามาเก็บเห็ดครับ เห็ดก็ว่ามันปลูกเอาไว้พี่น้อง เบิ่งเด้อ หมอลำเดชาน้อยสิให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง ว่ามันมาปลูกเอาไว้ครับ พุ้นน่ะ พุ้นลงไปพุ้น ว้าย ออกเห็ดเผิ้งเขา พุ้นน่ะ เดี๋ยวสาดกล้องไปให้เบิ่งอีกพี่น้อง ไกลๆ พุ้น พุ้น เห็นบ่พี่น้องครับ ยังมีอีกเด้อพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด๋สิหมุนทนหมุน พุ้นน่ะ พุ้นอยู่ทางในพุ้น เอ้ย พี่น้องเอ้ย มา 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 มาเก็บเห็ดนำกัน อุ้ย ได้แต่ดอก ขาบ่ได้ โอ้ย คือกรอบแฮงแท้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย ได้ใจคัก คันแนวนี้เต็มคุแล้วพี่น้อง ปื๊ด ปื๊ด พี่น้องเอ้ย เห็ดมันกรอบแฮง โอ้ย ดอกบักใหญ่เวอร์วังอลังการ ยังได้สิทนหมุนพี่น้อง โอ้ย หมอลำสิริพรกันยังนอนบ่ทันตื่น ตอนนี้ก็ตกไป 2 โมงเช้าแล้ว คันสิให้มาหาเห็ดนำ ก็ย้านลูกย้านเมียเมื่อย ย้านนอนบ่อิ่ม ย้านเมียนอนบ่อิ่ม ก็สิประมาณพุ้นล่ะ ประมาณจัก 5 โมงเช้าพุ้นล่ะ คือจั่งสิตื่น ตอนนี้ก็หมอลำเดชาน้อยก็เก็บเห็ดไปก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆ มันมาปลูกเอาไว้ครับ โอ้ย ทีแรกผมสิย่างเมือแล้วเด้ท่านผู้ชมครับ ทีแรกผมสิย่างเมือแล้ว ว่าสิไปย่างอันเก็บเห็ดผึ้งขม พู้นอยู่ทางในพู้น เป็นน้ำหัวเป็นแดงๆ เลย มีแต่เห็ดผึ้งหวาน โอ้ สิได้เต็ม สิเต็มคุละ สิหมุนจั่งใดน้อบาดนี้ ท่านผู้ชม โอ้ย สิหมุนเข้าไปจั่งใดน้อ คือหกแท้น้อ เอาอยู่บ่หึ โอ้ย มีแต่ป่าหนามไผ่ เอ้ย เอาไว้ให้ผู้อื่นซะบ่ ผู้เขามักหมุน โอ้ย เห็นดอกเห็ดแล้วก็หมุนคือเก่าหั่นล่ะ โอ้ย บัดถ้าผู้อื่นเขาบ่เอาเนาะ เฮาก็เอาซะให้มันแล้ว โอ้ย บัดถ้าผู้อื่นเขาบ่หมุน เสียดายมัน เห็ดมันงามแฮง โอ้ย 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 เอ้ย ว่าถ้าผู้อื่นเขาบ่มาหมุนเอา เสียดายเห็ด เฮาก็หมุนเองซะ ให้มันแล้ว จั่งใดมันก็ได้เห็นมันแล้ว เอ้ย เห็ดก็เห็ดโพดเห็ดโพเห็ดเบอร์ว่างอลังการ เฮ้ย ออกว่ามันเห็ดปวก เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ขนาดมือ 5 นิ้วได้เด้นี่ กำเบิ่งแล้วยังบ่ทันสุดเลย ยาวแฮง เทิงยาวเทิงใหญ่ โอ้ย ดอกบักใหญ่บักยาวเลยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ โอ้ย ดอกโพดดอกโพ โอ้ย บ่เคยเก็บเห็ดงามปานนี้พี่น้อง โอ้ย จนได้เมบเอา โอ้ย หนามบาดเข่าเขา พอหนามขัดเข่า เอ้า โอ้ย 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 เอ้า น้ำผุน น้ำผุนไม่มี ไป ไปเอาฝั่งนั้นพี่น้อง เฮ้ย คันสิหมุนไปนี่มันก็สิได้คลานผ่ากอไผ่ หนามไผ่พี่น้องพุ้นน่ะ หนามไผ่คักๆ เด้ ไปหมุนๆ พี่น้อง เห็นบ่ อุ้ย อันนี้ก็ดอกบักใหญ่มาเริ่มเทิ่ม คันป่าสมบูรณ์ เห็ดก็งามครับพี่น้อง หม่องใด หม่องใดที่มีป่าสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ ดอกเห็ดนี่งาม ต้นไม้หนาๆ ป่าสมบูรณ์ ท่านผู้ชม ดอกเห็ดก็งามครับ คันป่าสมบูรณ์ ดอกเห็ดนี่ก็มีแต่งาม หม่องใดป่าอุดมสมบูรณ์ก็จั่งซี้ล่ะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการหาเห็ด หมอลำเดชาน้อยก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับ FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แม่ป้าพ่อลุง ฝากเปิดถิ่มไว้ให้หมอลำเดชาน้อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คันบ่ได้เบิ่งคลิปหมอลำเดชาน้อย ก็เปิดถิ่มไว้ให้หมอลำเดชาน้อยนั่งเว้า ย่างเว้าเก็บเห็ดผู้เดียวก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สิขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไป ก็เปิดถิ่มไว้ให้หมอลำเดชาน้อยเว้าผู้เดียวก็ได้เด้อพี่น้อง หมอลำเดชาน้อยก็สิหาเห็ดไปซั่นละ คลิปนี้ก็อยากยาวแหน่จักหน่อย บัดถ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เปิดวิดีโอไว้ พอได้ให้หมอลำเดชาน้อยนั่งชวนเว้าชวนคุย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปนำเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เบิ่งหมอลำเดชาน้อยย่างเลาะป่าหาเก็บเห็ด งานลำบ่มี ช่วงนี้ฝนก็ตก งานลำก็บ่ทันมี ก็ถือโอกาสย่างหาเก็บเห็ด เข้าป่าเข้าดอน หาเก็บเห็ดซั่นล่ะพี่น้อง โอ้ ก็พอได้ต้มได้แกงพี่น้อง ช่วงงานร้องงานลำบ่มี ก็หมุนป่าหาเห็ด พอได้อยู่ได้กินไป อาชีพหมอลำครับพี่น้อง อาชีพหมอร้องหมอลำศิลปิน บ่แน่นอนเนาะ มีงานก็จั่งมีเงินใช้ โอ้ย คันฟ้าตกฝนลงมาครับ พอได้เลาะหาเก็บเห็ดนี่ล่ะท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ เพิ่นนี่ถืกน้ำจนเอาบ่ได้เลย โอ้ย คันเฮาหามันก็พอได้กินครับพี่น้อง คันเฮาหาซะแท้มันก็พอได้กินเด้อ ยกเว้นเฮามีเงินมีทอง อยากหยังเฮาก็ซื้อกินแหล้วครับพี่น้อง